เดี๋ยวนะพ่อนะ
ครับ
พันธุ์อะไรนะครับ
ข้าวหอมมะลิ105 ครับ
105 พ่อครับเคยเห็นได้แบบนี้ไหมก่อนหน้านั้นเคยได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ได้อยู่แต่น้อยกว่านี้อีก
ได้อยู่แต่น้อยกว่านี้
รวงไม่เท่านี้
อันนี้รวงมันเป็นยังไง
รวงใหญ่
รวงใหญ่มันน้ำหนักดีมากไหม
น้ำหนักดีน้ำหนักดีรวงเต็มเม็ดเต็มเม็ดใหญ่เม็ดอ้วนๆ
น้ำหนัก
<laughs> พูดอย่างเงี้ย
เม็ดอ้วนๆนะ
<laughs> เม็ดอ้วนๆ
โอ้โหท่านผู้ชมครับผมถามพ่อจริงๆครับพ่อใช้อะไรมั่งข้าวถึงมันงามแบบนี้เนี่ย
ใช้บีซอยบีออร์แกนิกตอนใช้บีซอยเราก็ผสมบีซอย8ถุงเล็ก25กิโลแล้วก็ผสมยูเรียกระสอบหนึ่งกับอีกคุหนึ่งแผงหนึ่ง
เอาล่ะ
หวานเที่ยวแรก
เที่ยวแรก
ครับผม
8กระสอบกับนากี่ได้นะ
11ไร่ครับ
11ไร่
ครับ
โอ้โห แล้วได้ใช้บีซอยน้ำได้ไหมตัวนี้ได้
ได้ใช้ครับผมใช้
ตัวนี้ใช้ยังไงบอกท่านผู้ชม
ฉีดแล้วก็ไถถมครับไถถมเลย
ฉีดใส่แล้วก็ไถกบเลย
ไถกบตอซังเลย
แปลงนี้11ไร่ใช้กี่ขวด
ขวดครึ่ง
11ไร่ใช้ขวดนี้ขวดครึ่งแสดงว่าใช้ขวด1ลิตรกับ500ซีซี
ครับครับ
ลิตรครึ่งแล้วไถกบเลย
ครับ ไถกบ
หูแล้วออกมาอย่างนี้
ออกมาแบบนี้แหละรวงสวย
แล้วก็ นาแปลงนี้เป็นนาหวาน
นาหวานไม่ใช่นาดำ
นาหวานนะ
นาหวานแฟนผมหวานเองครับเนี่ย
โอ้เดี๋ยวแสดงว่าแม่หวานเองโอ้โหพ่อบอกท่านผู้ชมหลังจากพ่อใช้บีซอยพลัสเนี่ยฉีดแล้วไถกบตอฟางใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วตีหวานแห้งใช่ไหม
หวานแห้งครับหวานแห้ง
แล้วหวานแห้งหลังจากนั้นมันโตขึ้นประมาณกี่วันถึงได้ฉีดตัวบีออร์แกนิกตัวนี้
โตขึ้นประมาณสัก25วันเนี่ยฉีดออร์แกนิก
ฉีดบีออร์แกนิกหลังจากฉีดผลมันแตกต่างไงบอกท่านผู้ชมหน่อยนี่
ครับ โอ้โหมันขึ้นสวยงามมากใบมันจะตั้งชูตั้งเลยใบเนี่ยไม่เหมือนหว่านปุ๋ยอะไรทั่วไป
ทั่วไป คือฉีดบีออร์แกนิกหลังจาก25วันมันจะขึ้นซัดดงๆเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ใบตั้งเขียว
ใบตั้งใบแข็ง
แข็ง ใบแข็งโอ้แล้วหลังจากนั้นกี่วันฉีดอีก
ประมาณสักเดือนหนึ่งฉีดอีกครั้งหนึ่ง
ฉีดอีกครั้งหนึ่งฉีดแล้วเป็นไงหลังจากเดือนหนึ่ง
ครับ งามงามมาก
งามมาก
งามเหลือเชื่อ
งามเหลือเชื่อ
เหลือเชื่อจริง
ท่านผู้ชมอันนี้ไม่ได้โม้นะพ่อนะ
ๆวันนี้โมของแท้ของจริง
ฉีดกี่รอบบีออร์แกนิก3รอบเที่ยวสุดท้ายฉีดตอนไหน
ฉีด สามรอบ ตอนที่ข้าวเป็นตั้งท้องหน่อย
ตั้งท้องแก่
กำลังแก่กำลังจะออก
กำลังจะออกฉีดเพื่อเพิ่มลมเมงข้าวออกเป็นไงหลังจากฉีด
ก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ออกอย่างเงี้ย
เอาที่เห็นนี่นะ
เห็นนี่แหละ
โอ้โห เอาบอกท่านผู้ชมพ่อปีที่แล้วพ่อได้ไร่ละกี่ตันนะ
ประมาณตันนี่แหละ
ตัน
ตันหน่อยๆครับ
ประมาณไร่ละตันหน่อยๆ ไร่ละเกวียนนั่นเองท่านผู้ชมนาปีนะข้าวหอมมะลิด้วยนะออกมาแบบนี้ครับท่านผู้ชม
ครับ มันก็ออกมาเนี่ยสวยงามมากครับ
พ่อผมถามหน่อยเห็นพ่อบอกท่านผู้ชมอะนาข้างๆนาที่ไม่ได้ใช้ของเราเขาเป็นอะไรนะดอกอะไรนะ
เป็นดอกขาเป็นรวงดอกขา
มันเป็นดอกขาเป็นไงนะออกขาวๆคือมันไม่ใส่เม็ดแต่แปลงพ่อ
ดอกขาวๆครับ ไม่เป็นครับไม่
ไม่เป็น
เป็นครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีดูครับ
โอ้โห
มีไม่ถึง 1% ครึ่ง
มีไม่ถึง 1% ด้วย
<laughs> เปอร์เซ็นต์
โหรอบนี้เห็นงามๆอย่างเงี้ยพ่อว่ามันจะได้เท่าไหร่
ตัน2ตัน3นี่แหละประมาณนี้แหละ
ตัน2ตัน3ครับท่านผู้ชมนี่คือข้าวหอมมะลิทุกคนเขาบอกว่าอีสานนะครับไม่ได้ข้าวถึงไร่ละเกวียนต้องได้เฉพาะภาคกลางภาคเหนือหรือข้าวนาปังอันนี้เป็นข้าวนาปี
นาปีครับนาปี
แต่ได้ไร่ละตัน2 พลังบวกตัวนี้ นะครับนาปีข้าวเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมดูครับมีแต่รวงทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชมดูครับดูครับท่านผู้ชมครับแล้วไม่มีเม็ดลีบเลยครับจนสุดคอรวงแล้วน้ำหนักดีมากครับอันนี้คือบีซอยพลัสและบีออร์แกนิก 2พลังบวกพ่อนรงค์รัตนธรรมหรือพ่อณนะครับอยู่ที่ตำบลตลาดไทรอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะครับ
บีออร์แกนิก บ้านนนแดงบ้านนนแดงด้วย
บ้านโนนแดงด้วยนะครับโอ้โหพ่อนี่พ่อมันเคยเห็นแบบนี้ไหมผมถามจริง
นี่แหละปีนี้สวยมากครับ
โอ้โหท่านผู้ชม
ปีที่แล้วปีที่แล้วยังไม่เท่านี้ครับปีนี้สวยมาก
โหปีนี้สวยกว่าปีที่แล้วอีก
ครับผม
ปีที่แล้วได้ไร่ละตันปีนี้สวยกว่าปีที่แล้ว
ครับผม
พ่อคิดว่ามันตัน2ตัน3เลยเหรอ
ก็ประมาณนั้น
โอ้โหท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาติดตามนะครับ <laughs> 2พลังบวกครับ2พลังบวกนะครับตัวนี้นะครับบีซอยพลัสดูแลดินของท่านนะครับให้ดินดูแลข้าวของคุณแล้วก็ตัวนี้ครับตัวฮอร์โมนบีออร์แกนิกตัวนี้นะครับตั้งแต่ข้าวเล็กยันข้าวออกรวง
ครับ ยางข้าวออกรวงครับ
อันนี้พ่อบอกนะไม่ได้โม้นะ
ไม่ได้โม้ของแท้ของแท้ของแท้
ไม่ได้โม้จริงนะ โอ้โหท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมสุดยอดนะครับผมฝากด้วยนะพ่อนะ
ครับผม
ฝากด้วยนะครับฝากท่านผู้ชมเป็นไง
ให้ใช้บีออร์แกนิกพัดบีซอยพัดแล้วก็บีซอยเม็ดปุ๋ยอินทรีย์ครับ
บีออร์แกนิก
บีออร์แกนิกพัดไม่ผิดหวังครับรวงใหญ่รวงโต
ไม่เชื่อมาได้เลยที่
มาดูมาดูมาดูก่อนเจียวเกี่ยววันที่7มาดูก่อนเจียวเดี๋ยวไม่ได้ดูนะ
<laughs> โอเคฝากไว้นะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ